หมอของขวัญบอกบนเรือแซนรวยที่สุดแล้ว หมอของขวัญเคลียร์เรื่องแตงโมโต้กลับแซนหลังโดนถามต้องการอะไรไม่อิ่มหรอเผยเขาเป็นคนมีฐานะที่สุดบนเรือแค่สัตว์เลี้ยงก็เป็นสิบล้านจากบทสัมภาษณ์รายการเป็นเรื่องเป็นใหญ่ทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด โดยมีเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณเป็นผู้ดำเนินรายการได้สัมภาษณ์หมอของขวัญฟูจิตนิรันดร์เคลียร์ทุกประเด็นเรื่องแตงโมนิดาก่อนหน้านี้หมอของขวัญกับแซนนั้นเคยมีประเด็นที่แซนบอกว่าคุณหมอหิวแสงหยุดสักทีหมอของขวัญเลยขอออกมาชี้แจงในจุดนี้ล่าสุดถูกเอาแชทออกมาว่าคุณหมอเป็นนกสองหัวตกลงอยู่ข้างไหนกันแน่อยู่ข้างแตงโมหรืออยู่ข้างแซน หมอของขวัญได้ตอบว่าหมออยู่ข้างความถูกต้องข้อแรกหมอต้องการทวงคืนความยุติธรรมให้กับคนตายที่พูดไม่ได้สองในฐานะคนรู้จักเห็นคนรู้จักซึ่งตอนนี้เขาให้สัมภาษณ์ว่าไม่รู้จักเราเมื่อได้ถามว่าเขาบอกคุณหมอพอสักทียังไม่อิ่มอีกเหรอหมอของขวัญได้ตอบว่าโอเคไม่รู้จักได้แต่อย่างนี้ค่ะคนที่ถ่ายรูปเพื่อนแขนใหญ่ติดผ้าอนามัยแลบขนาดนั้นแล้วบอกว่าสวยดีไม่รู้จักก็ได้ค่ะหมอก็ไม่ได้อยากรู้จักค่ะแต่ณวันนั้นเราหวังดีว่ากุญซือหรือทนายที่บอกให้เขาสัมภาษณ์แบบนี้หรือเรื่องอะไรที่ดูบงการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณมีที่ปรึกษาที่ดีทนายที่เก่งคุณจะหลุดคำว่าหลุดไม่ได้หมายถึงหลุดคดีหลุดจากการเป็นจำเลยของสังคมไปได้มันไม่มีอะไรเลยหมอไม่เชื่อว่าเขาสามารถทำอะไรใครได้หมายถึงเขาคนเดียวนะดังนั้นมันไม่แปลกไม่ใช่หรอที่เราจะแนะนำทนายที่ดีแนะนำทางที่ดีให้คนที่เรารู้จักแต่ถ้าความหวังดีของหมอทำให้เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักหมอและหิวแสงคนแบบนี้หมอไม่รู้จักก็ได้ค่ะเมื่อถูกถามว่าคุณหมอรู้จักสนิทใครบนเรือมากที่สุดหมอของขวัญตอบว่ารู้จักแซนนานที่สุดเพราะแซนขายกระเป๋าแอร์เมสและหมอซื้อกระเป๋าแอร์เมสในฐานะแม่ค้าลูกค้าเมื่อถามว่าแชทนั้นหมอคุยกับเขาว่าจะปรึกษาเรื่องทนายเป็นห่วงนะโกรธฉันหรือเปล่าที่ไปพูดอีกอย่างหมอของขวัญได้ตอบว่าใช่หนึ่งคือถ้าหมอเลือก connection และเห็นแก่ตัวหมอต้องเลือกข้างคนบนเรือเพราะหมอต้องเจอคนอีกเยอะแต่หมอต้องเลือกค้นหาความจริงและพูดแทนคนตายที่พูดไม่ได้แต่คุณหมอเอาเงินไปให้เขานะเราเป็นลูกค้าหมอของขวัญตอบว่าอันนี้ต้องถามเขาและถูกถามต่อว่าที่คุณหมอบอกว่าเจ๋งสุดบนเรือคือแซนคืออะไรหมอของขวัญตอบว่าแซนเป็นคนมีฐานะมากที่สุดในเรือค่ะ รวยที่สุดในเรือซึ่งคนมองเป็นคนอื่นหมอของขวัญว่าเอาเฉพาะสัตว์เลี้ยงเขาก็น่าจะมีเป็นสิบล้านได้ เมื่อถูกถามว่าแซนบอกว่าคุณหมอหิวแสงหยุดสักทีเขาอยากให้คุณหมอหยุดเพราะอะไร หมอของขวัญตอบว่าถ้าหมอหิวแสงหมอต้องหิวแสงส่องไปในมุมมืดที่คุณปิดบังค่ะนอกจากนั้นยังได้ถูกถามว่าเคยคุยโทรศัพท์กันไหม หมอของขวัญตอบว่าเอาเป็นว่าถ้าเขาบอกว่าไม่รู้จักหมอ ถ้าเขาเล่นเกมแบบนี้ หมอไม่รู้จักเขาก็ได้ค่ะ อย่างที่พูดหมอเป็นคนซื้อเขาเป็นคนขาย ใครเสียผลประโยชน์ก็ขอโทษที่หวังดี หมอก็ต้องเรียนรู้ที่จะคบคนค่ะ